ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหมูด้วยนะครับกดไลค์ไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่องอากู๋อยู่ไม่สุขนะครับ อี พี นี้นะครับจะชวนมาทำ ช็อกโกแลตนะครับหน้าสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ได้ไอเดียมาจากที่เขาทำตัวตกแต่งหน้าคัพเค้กหน้าคุกกี้นะครับ เป็นหน้าสัตว์น่ารักน่ารักนะครับ ทีนี้ผมก็เอามา apply ทำกับช็อกโกแลต Dome นะครับ ก็เป็นพวกโดมช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแต่งหน้าสัตว์ต่างๆนะครับ ก็มี หลายแบบเลยนะครับ อันนี้ก็ลองตัวอย่างนะครับ นี่นกฮูก มีหมีแพนด้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำเป็นสัตว์อะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆเนี่ยเราใช้แค่ dark chocolate นะครับ กับ white chocolate นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาพวกช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตเหรียญนะครับ ไว้สัก สองสาม ไซส์นะครับ ไซส์ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ เอามาไว้ใช้ทำพวกองค์ประกอบหน้าของของพวกสัตว์ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์สำคัญที่ต้องมีก็คือตัวนี้นะครับ ตัวซิลิโคน sphere ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ในการขึ้นรูปของของตัวโดมช็อกโกแลตนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นำช็อกโกแลตนะครับไปละลายด้วยไมโครเวฟนะครับ ให้ เหลวแล้วก็เดี๋ยวเอามา ขึ้นรูปเป็นโดมช็อกโกแลตนะครับ วิธีของผมนะครับก็คือเอาช้อนตักหยอดลงไปในพิมพ์นะครับ แล้วก็ เกลี่ย รอบที่หนึ่งก่อนนะครับ เกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ค่อยๆตะล่อมเอียงพิมพ์ให้ช็อกโกแลตไหล ไป จนทั่ว ตัว พิมพ์ซิลิโคนของเรานะครับ แล้วก็เอาเกรียงปาดเก็บขอบให้เรียบร้อยนำไปแช่เย็นรอบที่หนึ่งก่อนครับ เอาไปแช่เย็นแป๊บเดียวนะครับ หนึ่งถึงสอง นาทีก็เอาออกมา แล้วก็มาเติมช็อกโกแลตไปอีก ชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าบางเกินไปก็จะแตกง่าย แต่ว่าถ้าหนาเกินไปก็จะแข็ง แล้วเวลาทานก็จะ ไม่ค่อยอร่อยครับ ทีนี้ หลังจากที่เอาไปแช่เย็นมาแล้วเนี่ยก็ส่วนสำคัญคือการเก็บขอบ เก็บขอบของตัว Sphere ของตัวครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าขอบเนี่ยบางเกินไปหรือว่ามีเก็บไม่เนียบมีรอยปริอะไรเงี้ยเวลาเราถอดออกจากพิมพ์จะแตกง่ายมากๆเลยนะครับ ก็การเก็บขอบก็ให้ขอบเก็บให้ขอบหนาขึ้นนิดนึงนะครับ เหมือนอย่างเงี้ยนะครับ จะช่วยให้ตัว โดมช็อกโกแลตของเราเนี่ยมีความแข็งแรงครับ ตอนถอดพิมพ์นะครับ ก็บางคนก็ใช้วิธี หงาย แล้วก็ดันขึ้นนะครับ แต่ผมถนัดแบบนี้นะครับ คว่ำลงแล้วก็กด กดที่ก้นแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ ดึงตัวพิมพ์ยางออกนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ตัวโดมช็อกโกแลตเรามันจะอยู่บนถาด ดังนั้นมันก็จะเวลาดันมันก็จะไม่ดิ้น ไม่ดิ้นไปไหนนะครับ ไม่หล่นง่ายด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องทำงานในห้องแอร์ เย็นนิดนึงนะครับ ไม่งั้นก็ อย่างที่ทราบกันนะครับ ช็อกโกแลตก็จะ เหลวละลายหรือว่านิ่ม แล้วก็เวลาทำงานจะยากครับ เพราะว่าจะเลอะเทอะไปหมดเลย เสร็จแล้วครับ แล้วก็ทำเตรียมไว้ทั้ง white chocolate และก็ dark chocolate เลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มขึ้นรูป ตัวสัตว์ต่างๆของเรากันดีกว่านะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ แบบง่ายเลยนะครับ หมีครับ ก็ให้ใช้ช็อกโกแลตเหรียญนะครับ ตัววงกลมใหญ่ ก็เอามาผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ สำหรับทำหูครับ แต่ว่าเนี่ยเวลาเราเอาไปประกบที่โดมเนี่ย มันจะไม่พอดีนะครับ ก็ให้ใช้ริง กดให้เป็น ตรงตรงส่วนที่เราตัดเป็นเส้นตรงเนี่ยให้กดให้มีความโค้งนะครับ เป็นพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะครับ เวลาเราเอาไปประกบกับหัว ตัว Dome เนี่ยก็จะสนิทดีนะครับ นำไป ตรงส่วนที่จะประกบกับ Dome นะครับ ก็ให้เอาช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะครับ ช็อกโกแลตเหลว เอามาทาเป็นตัวประสานให้ หูติดกับตัวหัวของ หมีของเรานะครับ ต่อมานะครับ ตัว ปากและจมูกของหมีนะครับ ก็ใช้ตัวช็อกโกแลตเหรียญ ตัว white chocolate เหรียญ อันใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ เอามาทา ด้วยช็อกโกแลตประสานแล้วก็ติดลงไปนะครับ แล้วก็แต้มจมูกหมีนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แหละครับ ส่วนปากก็แล้วแต่เลยนะครับ เป็นเส้นตรง หรือใครจะมีทำเป็นเส้นโค้ง หรือว่าใครจะทำปากยิ้มก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ทำเป็นปากเส้นโค้งแบบนี้นะครับ ส่วนตานะครับ ก็แต้ม แต้มจุดตำแหน่ง ที่เรา จะลงตานะครับ นำไปก่อนเลยนะครับ ถ้าหน้าหน้าตาแบบนี้ก็จะคล้ายๆหมีลิลาคุมะนะครับ แต่ว่าตาหมีที่ตาสัตว์ที่ผมที่ผมชอบทำนะครับ และรู้สึกว่ามันได้อารมณ์น่ารักดีก็คือลงตาไว้ช็อกโกแลตเป็นตาขาวนะครับ แล้วก็เอาดาร์กช็อกโกแลตลงที่ตานะครับ ข้างในเป็นตาดำนะครับ ให้เป็นดวง ดวงใหญ่นิดนึงแบบนี้นะครับ ตุ๊กตาเออตัว หน้าตาของสัตว์เราก็จะน่ารักขึ้นแบบนี้เลยครับ ต่อมานะครับ หมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นทำเป็นแพนด้านะครับ ก็ เทคนิคเดิมเลยนะครับ วิธีการทำหู เราก็จะใช้ช็อกโกแลตเหรียญ ไซส์ใหญ่สีดำนะครับ มาตัดเป็น พระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดเป็นหูของหมีแพนด้านะครับ แพนด้าก็เราก็จะใช้ตัว โดมช็อกโกแลตสีขาวนะครับ แบบนี้ มาถึงตาแพนด้านะครับ ก็แพนด้าตาดำก็ใช้ตัว ตัว ดาร์กช็อกโกแลตเหรียญนะครับ ไซส์ใหญ่ลงไปก่อนเลยครับ อ่า แบบนี้นะครับ ส่วนตาขาวชั้นในนะครับ ก็จะใช้ white chocolate นะครับ แต้มเป็นดวงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ แต้มเป็นจุด แบบนี้ครับ ก็จะได้ แพนด้าหน้าตาแบ๊วๆ เอ๋อๆแบบนี้นะครับ น่ารักดีครับ ส่วนของจมูกนะครับ ก็ใช้ช็อกโกแลตเหรียญไซส์เล็กนะครับ มาแบ่งเป็น เอ่อ เราจะใช้แค่หนึ่งในสี่นะครับ มาแบ่งเป็นสี่ส่วน เราใช้หนึ่งในสี่ให้มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็แต้มเป็นเอา เอา ช็อกโกแลตมาประสานติด แล้วก็วาดปากก็จะได้เป็นหมีแพนด้าหน้าตา น่าสงสัยแบบนี้แหละครับ ต่อมานะครับ ตัว ที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะทำนกฮูกนะครับ เทคนิคก็ ใช้ตัว Dome ช็อกโกแลตสีดำนะครับ ตามด้วย white chocolate เหรียญ ไซส์ใหญ่นะครับ ติดลงไปก่อน ตามด้วย ช็อกโกแลตเหรียญไซส์เล็กนะครับ เป็นดาร์กช็อกโกแลตติดลงไป ซ้อนลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็แต้มด้วย white chocolate สีขาวนะครับ แต้มเป็น ด้านเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกับนกฮูกกำลังมองนะครับ ก็น่ารักดีครับ ส่วนหูนะครับ ให้ใช้ดาร์กช็อกโกแลตไซส์ใหญ่เนี่ยแหละครับ แบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ ตัด ออกไปนิดนึงนะครับ ตรงปลายนะครับ ให้เป็นลักษณะหูแหลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดลงไปเลย ทีนี้ก็มีองค์ประกอบเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นอัลมอนด์นะครับ อัลมอนด์แท่งนะครับ ก็ให้มีลักษณะคล้ายๆปากของ ตัวนกฮูกนะครับ ก็ติดแบบนี้เลยครับ ต่อมานะครับ ง่ายๆ อันนี้ง่ายสุดเลยนะครับ คือหมูครับ จริงๆ เอ่อ ถ้าไม่ใช้ไวท์ช็อกโกแลตเนี่ย ใช้เป็นช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่นะครับ สีชมพู ก็หมูก็จะเป็นหมูชมพูน่ารักขึ้นกว่า กว่าตัวอย่างอันนี้อีกนะครับ ทีนี้นะครับ ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะทำให้ตัวหน้าสัตว์ของเราเนี่ย Dome เนี่ยมีลายนะครับ แบบนี้นะครับ สองสีเป็น two tone ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมเอา dark chocolate ค่อยๆหยอดนะครับ ให้เป็นลาย ที่ขอบแบบนี้นะครับ ให้ไหลลงไปนิดหน่อยแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราเอาไปแช่เย็นให้เซตตัวนิดนึง ก็ลงด้วย white chocolate สีขาวลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็น Dome ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะผสม ผสมสีผสมลาย ก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับ สนุกสนุกครับ ก็มาเริ่มทำตัวแมว ไม่แน่ใจว่าทำแมวหรือทำเสือก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะใช้ตัวช็อกโกแลตเหรียญ white chocolate เนี่ยนะครับ ทำเป็นตรงส่วนปากและจมูกนะครับ ก็ให้ทำเอามาฝานออกไป ที่ขอบไปนิดหน่อยนะครับ แล้วมาประกบกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แต้มเอาดาร์กช็อกโกแลตแต้มเป็นจมูกของแมวนะครับ แล้วก็จุดๆที่ขอบปากนะครับ ก็จะกลายเป็นเป็นจุดสำหรับแต้มหนวดนะครับ แบบนี้ครับ ต่อมานะครับส่วนหูนะครับใช้เป็นช็อกโกแลตเหรียญไซส์ใหญ่นะครับ ตัดตรงสองด้านแล้วก็ใช้ริงตัดโค้งหนึ่งด้านนะครับ ด้านที่จะประกบกับตัวตัวส่วนหัวนะครับ ติดกันแบบนี้เลยครับ ต่อมาก็ ส่วนของ ตานะครับ ตาแมวเนี่ยผมใช้เป็น เอ่อ เอ็ม แอนด์ เอ็ม สีนะครับ เพราะว่าก็จะเล่นสนุกกับตาสีตาของแมวนะครับ แล้วก็ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ลง เป็นตาชั้นใน แล้วก็ แต้ม ด้วย white chocolate เป็นแววตาอีกนิดนึงนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้ถ้าใครเล่นเป็นสีสีก็ทำแมว สีอื่นๆได้อีกนะครับ เพราะว่าน้องแมวของเราก็ มีหลากสีพอสมควรหลากลายพอสมควรเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เทคนิคเดียวกันกับแมวนะครับ แต่เป็นแมวน้ำหรือ Walrus นะครับ สิงโตทะเลครับ ก็ ทำคล้ายๆแมวนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำหูนะครับ เราจะทำตัวเขี้ยวตัวฟัน ของเอ่อสิงโตทะเลแทนนะครับ ก็เทคนิคจริงๆคล้ายๆกับแมวเลยครับ ก็น่ารักดีครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ ทำหมา Bulldog นะครับ ก็ใช้ช็อกโกแลตเหรียญวงกลมนะครับ ติดลงไปก่อนนะครับ จะทำเป็นตัวแก้มที่ย้อยๆของสุนัข Bulldog นะครับ แล้วก็ ชั้นที่สองนะครับ ก็ให้ ตัดออกไปเสี้ยวหนึ่งนะครับ ติดแบบรูปนี้เลยนะครับ ส่วนจมูกก็ใช้ดาร์กช็อกโกแลต สีดำนะครับ มาติด ส่วนหูก็จะเหมือนเหมือนสัตว์อื่นๆนะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยมก็คือ ตรงสองด้านโค้งหนึ่งด้านนะครับ ได้เป็น หัวของสุนัข Bulldog แล้วนะครับ ส่วนตานะครับ ผมใช้ดาร์กช็อกโกแลต ไซส์เล็กนะครับ มาติด อ่า แบบนี้เลยครับ ทีนี้ ผมใช้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับ ตัดนิดนึงนะครับ เอามาทำเป็นตัวลิ้นของสุนัขนะครับ แบบนี้ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ไอเดียสำหรับทำหน้าสัตว์ต่างๆนะครับ เอาไว้ ตกแต่งเค้ก ตกแต่งเมนูขนม หรือว่าเอาไปครอบบนไอศครีม ก็เพิ่มความน่าสนใจ น่ารัก น่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอากูอยู่ไม่สุขด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะให้ลองทำสัตว์หน้าสัตว์แบบไหนอีกนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ